กินหยังอยู่บัดทีนี้
กินแจ่วหมกม่วงมาเด้อ สีเหลืองงามๆเด้ แต่เปรี้ยว มาเด้อพี่น้อง
โอ้กินปลาแดกเจ้าคือคักแท้แม่
แซ่บ อยากกินส้ม คลิปนี้สิพากถึงอี <coughs> สันดานหมาจุ้ยเด้อ อีโคตรเหี้ย มึงเอาเรื่องบ้านกูไปเว้าฮะ มึงบ่มีปัญญาหรอ มึงบ่ต้องเว้า ถ้าพวกมึงมีปัญญาน่ะ ติดต่อมาหากูโลด บอกส่ำนั่นแหละ เรื่องกูสิขายหรือบ่ขาย กูสิเป็นหนี้หรือกูบ่เป็นหนี้ มันก็บ่ได้หนักกะบาลหัวสู สูบ่ได้มาจ่ายให้กู บอกสูส่ำนั่นแหละ มีปัญญามาซื้อเอา ราคาที่สูเว้านะ สูก็ยังบ่มีปัญญาซื้อ ผู้ใดสิซื้อบ้านข่อยติดต่อมาโดยตรงเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีเพจ เอาเฮือนเอาดินข่อยไปประกาศขายลงเพจ แล้วก็เว้าราคากันบัด ราคาจริงมาถามเจ้าของพี้ เดี๋ยวตอบให้ พร้อมซื้อ ทางนี้ก็พร้อมเซ็น แค่นั้นแหละ บ่ได้เว้าหลายเรื่อง ซื้อได้ก็คือขาย ซื้อบ่ได้ก็คือบ่ได้ขาย มันสิติดผีหาหยังก็แล้วแต่ ถ้าสูมีปัญญาสูก็มาซื้อเอา มาไถ่เอาโลด บอกส่ำนั่นล่ะ หน้าแบบมึงนะเนี่ย แต่เอาตัวเองก็ยังบ่รอด อีจุ้ย อันมึงมานั่งเว้าครอบครัวกูนั่น เขาหุมด่ามึงคือหมา มึงยังเอาตัวบ่รอด มึงเอาเวลาน่ะมาซื้ออันสังกะสีมุงกะบาลแม่มึงอยู่เฮือนนั่น อยู่ลาว ประเทศลาวนั่น ส่งให้แม่มึง คือโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายเบิดแล้วบ่ มึงจะไปตายอยู่ต่างประเทศนะ เอาเวลาไปดูแลลูกสาวมึงนะ ก่อนมันสิท้องบ่มีพ่อนะ กูคือได้ยินข่าวว่าลูกสาวมึงมีผู้บ่าวแล้วบ่ เอาผู้บ่าวมานอนนำแล้วบ่ กูคือได้ยินข่าวแว่วๆ วะ เรื่องเฮือนเรื่องซานกูอยู่มุกดาหารน่ะ เรื่องราคาน่ะมาถามข่อยเองเด้อพี่น้อง อย่าไปเชื่อชาวโซเชียลที่มันเอาไปลงเฮ็ดเสียหายๆ ถืกใจขาย ขาดทุนก็สิขาย ถ้าถืกใจ ถ้าว่าบ่ถืกใจให้แพงก็บ่ขาย ว่าส่ำนั่นแหละ แม่นชูเอากูไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนน่ะ เอาดินเฮือนดินซานกูไปเฮ็ดลงเพจพี่น้อง ไปเฮ็ดประกาศขายในราคา 900,000 800,000 500,000 มันพากันไปเฮ็ด
อยู่ไสล่ะแม่ ไม่ไปทั่วเลย
ผู้ใดล่ะสิโอนให้แม่สุราแบบนะฮะ
แม่นสิใส่ลายว่าเฮาตัวต้มตุ๋นหลอกลวงเด้อ คันว่าแม่นผู้
ผู้ใดอยากได้ล่ะทักมา บ่ต้องมาล่อถามราคงราคา บ่ต้องมาถาม ถ้าคนสนใจจริงเดินทางลงมาโลด อยากเห็นโฉนดลงมาเบิ่ง
แต่จังเฮ็ดขนาดนั้นเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อยากเอาชนะไง ความจริงมันคือความจริงแหละ แม่นสู้ไปเฮ็ดหยังแบบนั้นกับเฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่า ทุกอย่างมันของตามกฎหมาย ซื้อที่ซื้อเฮือนซื้อซานมันเป็นเรื่องของกฎหมาย มันบ่แม่นเรื่องของชาวบ้านที่เอาไปเว้ากันแบบนั้น ถ้ามึงมีปัญญา มึงมาซื้อเอา กูบอกมึงส่ำนั้นแหละ อีจุ้ย อีกะลี หนังหน้าไปมึงนะ แม้แต่คนสีสียังบ่มีแล้ว ใครหีก็ฮอดบ่ได้ กูว่าหล่อนแล้วดอก ผัวมึงอะเซาป่วยแล้วบ่ หรือมารับจ้างเป็นอาชีพรับจ้างด่าเอาเงินโดยตรงแล้วบ่มึง เลี้ยงบักแมงดาบ่มึง เลี้ยงบักแมงดาเลยหีลูกมึงเด้อ บ่แม่นลูกมันน่ะ ทำเป็นเอาเฮือนเอาซานกูไปเว้า คือเพิ่นนี่มีปัญญาคักนี่ เอ้ย แหกปากเอิ้นด่าแบบสะทุน อีโคตรเหี้ยมึงเอ้ยเนาะ แต่แม่นมึงเกิดเสียชาติเกิดให้หึน มึงน่าสิไปเกิดชาติหมา มึงบ่น่าเกิดเป็นคนลาวเลย เฮ็ดเสียชื่อเสียงประเทศลาวเบิดมึงอะ สงสัยชาติที่แล้วกูไปเหยียบหน้าแม่มึงอยู่นะมั้ง มึงจังเดือดร้อนคัก คนลาวนำกันกะด่ากัน โอ้ อีสัตว์สัวเอ้ย ถ้าเขาฮู้จักมึงน่ะกะไคทอด เกิดมากูบ่เคยฮู้จักคนเหงาหน้าแม่มึงพุ้น ขายหีจนรถ 10 ล้อเขาไปอยู่ได้ฮูหีมึงน่ะ มึงยังบ่เกียมกะลาหัวมึงอีก รวยนักรวยหนา แม้แต่แว่นตาให้คนอื่นซื้อให้ อีชาติชั่ว ภาษาแว่นตาราคา 300-400 เหรียญก็บ่มีปัญญาซื้อใส่ อีตกซับ อีขอทาน มันสมราคาเขาว่าอีตัวเนาะมึงนี่ ไปหลอกเอาเงินพอได้ละเดียวนี่ พอได้รับเลี้ยงหนังหนาเงาหนาแม่มึงอันเดียวนี่ ก่อนมึงสิมาเว้าใส่กูนะ มึงไปสร้างไปเฮ็ดให้ F8 มึงเฮ็ดให้พรรคพวกมึงนะเบิ่งซะก่อนว่าความสามารถของมึงอะแต่ละมื้อน่ะได้หยังแน่ มึงออกมานั่งแหกปากขี้หีบ่ล้างปากบ่ถูนี่ ได้หยังแน่ ได้รถจักคันในเฮือนจักหลังแล้ว ก่อนที่มึงสิมาเว้าใส่กูนี่ พุ้นใดพี่น้อง ถ้าเพิ่นเว้าพุ้นอันเว้าพุ้นรถตู้กับพุ้นใด เพิ่นไปเอาของน้องสาวเพิ่นจักแม่นบ่แม่น เพิ่นตีไปแคปเอาของน้องสาวเพิ่นไว้มาลงชุมชนว่าน้องสาวกูซื้อเงินสด เพิ่นว่าได้ <laughs> ถ้ากูสิอ้างแบบนั้นนะ โอ้โกย ตระกูลผัวกู ตระกูลกูนะบ่อึด ถ้าสิมาอ้างคือมึงนะ อ้างมึงก็ต้องอ้างเจ้าของ เจ้าของ เพิ่นมึงสิไปหาอ้างของคนอื่น อ้างเบิ่งของเจ้าของละขายหีมึงได้จักบาท ว่าเฉพาะอีจุ้ยเด้อจ้า ว่าเฉพาะอีลาวตาแตก อีสัตว์ประเสริฐ ว่าใส่อีสัตว์ประเสริฐ มันชื่อสัตว์ประเสริฐ อีลาวอัตตปือ อีลาวอัตตปือไปอยู่เวียงจันทน์ ฮุบอันงากเหล้าสกลาดมัน ไปอยู่เวียงจันทน์ แม่มันก็มาเอาอันญาติพี่น้องข่อยนี่แหละ ญาติพี่น้องทางพ่อข่อยนี่แหละ นามสกุลแสนบุตรราชคือกันนี่แหละพี่น้อง แม่มันก็มาเอานี่แหละ บ้านมันอยู่กับหลังน้อยๆแคบๆหมองมันอยู่อาศัยหมองสุครัวนอนมันน่ะ อันที่มันไปตีทายมองหันมองนี่มันไปเป็นขี้ข้ารับจ้าง มันไปเป็นขี้ข้ารับจ้างถูเฮือนสัก เก็บขี้ม้าขี้ไก่ให้เขา มาตีทายเฮือนหลังใหญ่ๆนะ ไปขี่โม่เป็นนั่นผัวนี่ เจ้าของบริษัท บัดเวลาผัวเพิ่นป่วยขึ้นมา อันแบบอันแฟนป่วยได้2 เดือนแล้วอะ มาก็ต้องรีบกลับว่าซั่น ไส้ทะลักว่าซั่น ตกงาน2 เดือนตกงาน2 เดือน มาถามกูนี่กูได้ยังฮู้จักประวัติอีเหี้ยนี่ ไปเมืองนอกได้ก็ไปขายหี มันน่ะ ไประดับแรกก็ขายหี ขายหีให้ฝรั่ง ชีวิตมันไม่ได้หรูหราดอก ชีวิตมันมีปม อันด่ากูลูกอีกะลี ลูกอีกะลี สงสัยพ่อมึงเคยสีแม่กู <laughs> มึงจะฮู้จัก สงสัย สัตว์มึงบ่ฮู้เด้นี่ สงสัยพ่อแม่มึงขาดอัน สัตว์สัวทั้งหลายมึงอะ ด่าเจ้าของนะคะพี่น้อง บ่มีแนวเว้า เอาแต่เรื่องเก่า เบิดเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องลูก เบิดเรื่องลูกก็เรื่องบ้าน เรื่องที่ เรื่องหนี้ เรื่องสิน แค่นั้น เรื่องอีต่างด้าวด่าคนไทยว่าซั่น มีอยู่เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่เฮือนที่ซาน เรื่องโฉนดที่ดิน สองมาเรื่องรถ เรื่องงวดรถ เรื่องอาหารการกิน เรื่องลูกข่อยบ่รู้เรื่อง วนอยู่จังซั่นแหละ มาเบิ่งทางนี้ก็วนอยู่จังซั่นแหละ เอาเรื่องนี้ มื้อนี้ประเด็นนี้ มื้อนี้ประเด็นนั่น วนอยู่จังซั่นแหละ มีอยู่สี่ห้าเรื่อง เรื่องแนวดาก แนวอยาก แนวกิน เรื่องงวดรถ เรื่องที่บ้าน เรื่องที่เฮือน เป็นหนี้เป็นสิน ธนาคาร มันสิโดนยึด ธนาคารจะยึดบ้านมัน มันก็เลยขายราคานั่นราคานี่ โอ้ ฮู้ดีแท้ๆ ฮู้ดี ฮู้ดี ฮู้ดีคือหยังนี่
กิ่งๆ มันเรื่องหยังเจ้าของน่ะบัดนี้ เขาสิขายบ้าน เขาสิเฮ็ดหยัง มันก็เรื่องของเขา
เดี๋ยวอกแตกตายเด้อ
จักสิยากหยังนำเขา
เรื่องหันเรื่องนี่วนกันอยู่3-4เรื่องหาเรื่องบุตรหนึ่งกะ ร่วมกลุ่มกันสิผลักดันออกจากนอกประเทศ เข้าในระบบแล้วตอนนี้กำลังสื่อสารกันท่านผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนู่นโอ้ยกูอยากให้ท่านผู้ใหญ่เห็นสุเดสันดานสุเดเนาะท่านผู้ใหญ่นะ กูจะเปิดให้ท่านผู้ใหญ่เบิ่งเด้เนาะจักผู้ใดจะเกาข้างหัวสูนะซาดมาแบบตูนะเอาเด็กน้อยไปด่านะท่านผู้ใหญ่เขาคงสิเข้าข้างสู้อยู่ดอก เราคนไทย เราจะจับมือกัน ผัวกูกับคนไทยลูกกูกับคนไทยหลานกูกับคนไทย เราจะไปให้อีต่างด้าวคนนี้มาเก่งอยู่บ้านอยู่เมืองเรา
กินกันได้เขาบ่ได้ว่าให้ผู้ใดก่อน เขาว่าจะบอกคนที่ว่าให้เขา
บ่คิดไงสมองหมา คิดบ่เป็นไง
โอเคพี่น้องป้ากินจนหมด
สมอยากบ่หั่น ถ้าบ่อยากกินบ่ได้ได้หมักสม
โอ้ เบิ่งสีคือเหิมแต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่เลย เอาโอเคครับ
ลาไปก่อนพี่น้อง